อ่ะสวัสดีครับ ผมเฮียตี๋จัดให้นะฮะจากร้าน ที เอช Big Bike นะฮะห่างหายกันไปเกือบอาทิตย์นะ ไม่ได้เจอกันนะฮะพอดีติดภารกิจนะฮะ ต่อเติมบ้านอยู่นะครับ แล้วก็ ด้วยงานหลาย ๆ อย่างด้วยยุ่งมากเลย แต่ว่าเอาละลงตัวละนะครับ วันนี้ขออนุญาตรีวิวนะฮะ ซี บี แปลงเป็น cbr650f นะฮะ แอล อี ดี ปี สองพันสิบแปด สีดำ คันนี้เขาเรียกว่าดำ Full carbon เพราะว่าชิ้น fairing สีดำเหลือน้อยมากเลย ที่เหลือนี่ก็จะเป็นคาร์บอนหมดแล้วนะ นะฮะผมไล่ให้ดูเลยนะฮะไล่ตั้งแต่ชิวหน้า บังโคลนหน้า ชิ้นพลาสติกสีดำ ครอบถัง อ่า fairing ท้ายซ้ายขวา ครอบเฟรม นะฮะครอบเครื่อง ครอบแข้ง ครอบสวิงอาร์ม โอ้โห บังโคลนหลัง ไม่ธรรมดานะคันนี้ผมบอกเลยนะว่า นี่อ่ะอ่ะอีกอีกที่หนึ่งอ่ะ เดี๋ยวลืมนี่ ครอบเรือนไมล์แม่งคาร์บอนทั้งคัน นะฮะเหลือไม่กี่ชิ้นนี่ก็คือจะ full carbon แล้ว ก็คือคาร์บอนยก ยกคันแล้วนะฮะ แล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งนี่หลายรายการนะ ไม่ว่าจะเป็นน็อตสี มือเบรกมือคลัตช์ การ์ดแฮนด์ อ่าดูนะชุด บนนะฮะ ชุดบน นะ slip-on นะ slip-on ปลายทรง Akrapovic นะครับ เกียร์โยง โอ้โห อุดเฟรม นะ ฝาเครื่อง ดูดิ มันคันนี้นี่ผมบอกเลยว่ารายละเอียดนี่ ถือว่าสุดนะ ไม่เคยเจอรถที่แบบว่าทำคาร์บอนเยอะๆแบบนี้นะครับ อีกไม่กี่ชิ้นเนี่ยก็จะครบทั้งคันแล้ว นะ ท้ายแม่เหล็กพับได้ นะ โอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไงหมดนะคือโอ้โห full อะ Full carbon นะ ไฟเลี้ยวแต่ง กันล้มหน้ากันล้มกลาง นะ Spool ล้อหลัง ไม่มีที่ติเลยนะคันนี้ นะครับ ไมล์อยู่ที่ สองหมื่นสามพัน โลนะฮะเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์ เป็นไง โอ้โห ถูกใจอ่ะถูกใจคันนี้นะ โอ้โห แม่งโคตรโหด ขอบอกเลยโหดสุดๆคันนี้ ด้วยความดุดันแล้วออกในแนวโทนดำแล้วแล้วก็ด้วยเสียงท่อด้วยขุมพลังขนาดนี้เนี่ยถือว่าสุดๆแล้วคันนี้นะฮะถึงจะเป็น ซี บี แปลง ซี บี อาร์ นะครับผมอธิบายนิดนึงก่อนอ่ะมาดูแผงคอกัน อันนี้ชุดแปลงตรงรุ่น นะครับ ก็คือล็อกกับโครงหน้า ล็อกกับโครงหน้านะฮะเป็นจุดเขาเรียกว่าจุดยึดไฟหน้านะจุดยึด ช่วงไฟลิ่งข้างหน้าแล้วกัน นะครับ สมบูรณ์เนียนสวยนะถูกใจคันนี้นะครับแล้วก็เปิดราคาโจรให้ด้วยเช่นเคยนะฮะคันนี้เอาไปเพียง นะครับราคาเบาๆนะ กับชุดแต่งขนาดนี้นะไม่ต้องคิดมากนะ นะฮะ ปีสิบแปดแท้เอาไปหนึ่งเจ็ดห้าพอนะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ห้าพัน บาทพอนะครับนะแล้วก็ออกรถ สามพัน เช่นเคยนะฮะ นะครับสำหรับท่านใดสนใจติดต่อทักแชทโดยตรงหาผมได้เลยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือเป็นเบอร์โทรศัพท์ของผมก็ได้นะฮะ ศูนย์ หก สอง แปด สาม ห้า สอง เจ็ด สี่ สอง ผมเฮียตี๋จัดให้ยินดีให้บริการนะฮะ แล้วก็ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด นะฮะกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะฮะทางร้านนะครับจัดโปรโมชั่นให้กับลูกค้านะฮะออกรถตั้งแต่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบแปด เนี่ยเป็นดอกเบี้ยพิเศษ นะฮะดอกเบี้ยพิเศษนี่ไม่ต้องพูดถึงนะค่างวดนะฮะราคารถก็ ลดลงไปด้วย นะครับแล้วก็แถมยังได้นะฮะยังได้ชุดทำความสะอาดจากกรุงศรีออโต้ยูทบิ๊กไบค์นะครับนะฮะแล้วก็ จะเป็นในส่วนของผลิตภัณฑ์ สาม เอ็ม นะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าไมโครไฟเบอร์แชมพูทำความสะอาดหรือว่า น้ำยาเคลือบสีต่างๆนะฮะครบชุด ออกรถนะดอกเบี้ยถูกด้วยนะฮะแล้วก็ได้ของแถมด้วยนะฮะแล้วก็ จะมีเสื้อร้านสวยๆจากผมด้วยแล้วกันนะครับผมนะฮะก็ โอเควันนี้ จบไม่มีอะไรจะพูดละไปก่อนสวัสดีครับ